สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะแวะมา PVP ด้วยบันเหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมดขั้นสูงนะครับ แล้วเราจะจัดเป็นทีม full มนุษย์นะฮะ เพื่อที่จะลด damage ให้กับทีมเนี่ยได้ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มแบบจัดเต็มเลย แล้วก็ตัวของ damage ก็ยังสร้างได้ด้วยนะครับ เราจะใช้เป็นจินอู อีติน ป่าเมอ แล้วก็บันกระบองสีฟ้าเช่นเดิมครับ ตัวของจินอูเนี่ยของเรา damage ที่ลดได้จะอยู่ประมาณ 30% นะครับ แล้วก็มีลดตัวคูณ damage ที่ตีแก่จินอูอีก 30% นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกบอกเฉยๆ มันจะบวก stat 15% ให้กับมนุษย์นะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก 30% นะครับ ตัวอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะไม่ช่วยอะไรครับ แต่ว่าจะลด damage ที่เราได้รับเนี่ยต่อจิตสังหารที่ศัตรูมี 1 อัน ลง PVP จิตสังหารมี 3 อัน ก็จะลด damage อยู่ที่ 30% นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้มันลด damage ที่ได้รับ combo กันในตัวแล้วอยู่ที่ประมาณ 60% เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนตัวอีตินเนี่ยมันจะมีการแจก status ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็จะมีการลด damage ที่ได้รับด้วยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 40% ต่อ buff ฟ้าแล้วก็ debuff แดงบนหัวทั้งหมดบนสนามนั่นเอง ส่วนบันลองบวกลบไว้นะ ส่วนบันนะครับ ตอนนี้จะแจกลด damage ตายตัวคือ 60% ในกรณีที่เราลงสนามนั่นเองครับ กติกาพิเศษก็คือเจาะเกราะ 30% ไม่ได้รับ damage จะเพิ่ม stat พื้นฐานนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์จะไม่สามารถเพิ่มท่าไม้ตายได้แล้วนะครับ เซตการ์ดเราจะใช้เป็นเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ความสามารถในการป้องกันนะครับ แล้วก็กินอาหารเพิ่ม CC เข้าไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าลด damage ที่ได้รับเกือบเกือบ 200% เนี่ยจะสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ จินอู เอกลักษณ์ 30 อาวุธ 30 เป็น 60 บันอีก 60 ก็เป็น 120 นะครับ แล้วก็อีตินสูงสุด 40 120 บวก 40 ก็จะเป็น 160 แล้วนะครับ ไม่มั่วใช่ปะวะ ถ้าเรามั่วบอกเราได้นะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันสัก 5 รอบนะครับว่ามันจะถึกจริงหรือถึกหลอก
Thehuntshop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
สำหรับในรอบแรกนะครับ เราเจอเป็นทีม full 7บาปนะครับ full 7บาป เราจะผ่าเปี้ยง ไม่ได้เลย ในรอบที่ 1.5 ใช้คำว่า 1.5 แล้วกัน 1.5 นะฮะ เราเจอเป็นทีม full มนุษย์นะครับ แล้วก็เขาใส่ทามิเอลแดงให้กับ ลืมชื่อ ให้กับดาร์กเนตเดี๋ยวเราจะแปะ debuff ลดเลือดเขาไปเพิ่มนะครับ แล้วก็ตีหมู่ป๋า แล้วก็ตีเดี่ยวบัน เนี่ยไม่ได้เบานะ เพราะว่ามี Darkness ลด damage อยู่นะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เบาๆเลยนะจ๊ะ เนี่ยเห็นปะ ป่าเกือบแตก ป่าเกือบแตกแล้วเลือดเหลือแค่นี้เห็นไหม เลือดเหลือแค่นี้ดูดิ โล่เราแตกนะครับ คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องกดพรสวรรค์ป่าก็ได้ป่ะในตอนแรกอะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะลองไม่กดพรสวรรค์ป่าดูนะครับ อันนี้คือ skill ป่าที่มีพรสวรรค์อยู่นะฮะ แต่ว่าเนี้ยติดระงับแล้วมันก็เลยเบา นะ แล้วก็จินอูตี ใช้บัน แล้วก็ใช้จินอูแล้วกัน ป่าเขา ulti 1นะครับ มีไฟแค่1ดวงเท่านั้น ต่อให้ซีเกิดตายก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเพิ่มเติม เราสามารถตีไปได้เลย เนี่ย ดูดิ แล้วก็จินอูจบไป ทำไมเราไม่ใช้ตีป่าให้มันจบๆไปเลยวะ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดจบไปเลยแล้วกัน ซีเกิดถือว่ามี damage แรงอยู่นะ ในกรณีที่มันลงมาแบบ ว่าหลายๆ turn แล้วลงมามี stack debuff เผาของมันค่อนข้างจะเยอะแล้วอ่ะ ถ้ามันรีบลงมาก็จะเบานะครับ turn ที่2 turn ที่2ก็ยังอยู่กับป่าเหมือนเดิมเป็นป่า7บาปนะครับ ป่าเขา ulti 2นะครับ แล้วก็เขามีบันว่ะ ป่าเราโดนขโมยไปแล้วนี่ แต่ยังเพิ่มอยู่นะครับ เราจะขอกดหน่อย กดนะครับ จากนั้นก็ตี แล้วก็ตีนิดนึง แล้วก็ตีป่า ด้วยความที่โล่มันแตกไปหมดแล้วอะ พอโล่มันแตกหมดแล้วอะนะฮะ มันก็จะกลายเป็นว่า ป๋าจะโดนระงับแน่นอน เราก็เลยจะต้องทำให้มันไม่โดนระงับ ด้วยการใช้จินอูไปก่อนนั่นเอง นั่นแหละ ถึงมีไฟแต่ดูเลือดดิ คือถ้าเมื่อกี้แรงอีกนิดนึงนะ ป่าจะไม่ได้เกิดนะจริงๆ ป่าไม่ได้เกิดเลยนะเมื่อกี้ แต่เขามีเฮล เราต้องตีเฮลให้ตายก่อนนะฮะ เขากดพรสวรรค์ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเฮลเขาเลยไม่มีอมตะแบบ 100% เลย เราจะตีเฮลเขาให้ตายนะครับ เดี๋ยวนะ ทำยังไงให้ใช้การ์ด2ใบได้มั่งเนี่ย ไม่มีตีหมู่2ใบเลยเนาะ เราก็จะทำแบบนี้ จะตายปะวะ แล้วก็ตีนะครับ จากนั้นก็ จินอูไปแล้วกัน คือถ้าเฮลมันแตกไหม เกือบแตก เฮลเกือบแตก ที่เราใส่ซาริเอลเขียวให้กับบันนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่บันมัน action ไปลดเลือดศัตรูเนี่ย มันจะแปะ debuff ซาริเอลเพิ่มด้วย ทำให้ทีมเราเนี่ยมี combo ในด้านของลด damage ของอีตินสีฟ้าที่ซับอยู่ข้างหลังเนี่ย stack ได้เต็มไวขึ้นนั่นเอง เฮลก็ตีไม่เข้า
逃げられないはずだが。
อ่ะ ป่าไม่ติด skill นี้ป่าก็ยังแรงอยู่นะครับ <laughs> skill นี้ป่าก็ยังแรงอยู่นะฮะ อีตินลงสนามเรียบร้อย แล้วก็เฮลเขาติดของตัวเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะตีไปเลย เอาจริงๆเหมือนจะแก้ยากนะครับ แต่ว่าเรื่องพรสวรรค์อมตะของป่าเนี่ย ส่วนตัวมองแล้วแก้ค่อนข้างจะง่าย ยกเว้นในกรณีที่เรา เจอทีมตึงๆจริงๆ เจอ ID ตึงๆจริงๆที่มัน มีตัวยั่วยุแล้วเราปิดตัวยั่วยุมันไม่ได้ แล้วป๋าก็คิวฝั่งเราให้เพิ่มไฟไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ulti สูงอะเนาะ ulti หนึ่งยังไม่เท่าไหร่ครับ ใช่ ulti หนึ่งไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเราเนี่ย ulti หนึ่ง มารอบที่3ครับ รอบที่3เราจะ ยังไม่ใช้ฟ้าผ่าเนาะ แล้วเราก็จะใช้ ตัดเลือดของจินอูนะครับ แล้วก็ ลดเลือดของบัน ใครใช้ทามิเอล เทียใช้ทามิเอล เพราะฉะนั้น อ่ะ ลองทำแบบนี้ดู ยังไม่ใช้ฟ้าผ่า ตอนเนี้ย turn แรกสเกลยังตีเบาอยู่นะ จนกว่าสเกลจะเก็บเส้นได้ถึง 2-3 stack อันนั้นอาจจะแรง ดูดิ เห็นไหม เขาเคาน์เตอร์แล้วไม่เข้า ถึกจริง อันนี้ถึกจริง ถึกจริง เทียก็จะได้ โอเค ตอนนี้ส่วนกระแสมี2อันแล้วนะ เราสามารถที่จะปิดได้เลยใน turn ถัดไป เพราะว่าเรายังไม่ได้กดพรสวรรค์ของป๋านั่นเอง เขาตีเราไม่เข้า เห็นไหม แล้วก็สเกลเขาตั้งท่าไปแล้วเนาะ แต่ว่าพอเรากดพรสวรรค์ของป่าปุ๊บ เราก็จะติดอมตะใช่ไหม โดนสวนก็ไม่เป็นไรครับ จัดไป ดูดิ หูทีมถึกนะเนี่ย หมดกระดาน ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใน turn เราในการกดพรสวรรค์และอีกฝั่งมันตาย พออีกฝั่งมันตายปุ๊บ มันยังไม่ถึง turn อีกฝั่งไง เราก็ต้องทำการเลื่อนการ์ดไปก่อน เชี่ย ลงมา ulti 6เลยดิ รีบดีใจไปนี่หว่า เกมพลิกครับคุณผู้ชม เกมพลิกครับคุณผู้ชม เราทำอะไรไม่ได้ เราเจอเป็นฟูมานทิตันนะครับ เราลดโล่เขาได้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วเราควรจะฟ้าผ่าเลยไหมวะ ฟ้าผ่าเลยแล้วกัน ฟ้าผ่าเลยแล้วก็ ลด เลือดเขาไป1ทีเพื่อเพิ่มสแต็กให้ทีม จากนั้นตีหมู่ป๋าแล้วก็ตีเดี่ยวป๋าเข้าไป คือต่อให้เราตีไม่เข้าอ่ะ ต่อให้เราตีไม่เข้าเราก็แปะลดเลือดเขา 10% ได้นะครับ ดูดิทิตันแม่งชุบแล้วอ่ะ เห็นปะเมื่อกี้ เด้งใคร เด้งเคลด้าก็ได้ เลือดไม่เด้ง เออ เกือบหมดกระดานเล่นปะ เขาเอาคิงแดงมาลด damage นะฮะ แต่ไม่เป็นไร รอบหน้าเราปิดได้ครับ ใน2 turn นี้ เอ๊ะ เห็นมีโพสต์หนึ่งในเฟซนะครับ ไปคอมเมนต์กันว่า เก่งแค่2 turn งั้นก็ไม่กดก็ได้ เก่งแค่2 turn ที่เหลือกากใช่ไหมครับ ใน Guild War เนี่ย 2 turn ก็แพ้ชนะกันได้แล้วนะครับ ใน PVP ปัจจุบัน 2 turn ก็รู้ผลแล้วนะครับ จริงๆ <laughs> จริงๆ 2 turn ก็รู้ผลแล้วนะครับ มันไม่ได้นานขนาดนั้น อาจจะมีบ้าง แต่ก็ไม่ได้บ่อยที่แบบยื้อไป 4 5 6 7 8 9 10 turn อย่างเงี้ย อันนั้นคือโดนตัดเลือดตายไปแล้วแหละ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นหน้าป๋ากับปากเพลินของเมอร์ลินเลย ใช่ครับ เพราะว่าผมนั้นตัดทิ้งนั่นเอง เบื่อแล้ว เอาตรงๆเบื่อมาก การดูหน้าป๋ากับเมอร์ลินเนี่ย เราจะปั่นบัน เราจะปั่น ป๋า แล้วก็ตีทิตันไปเลย แค่ปั่นบันก็น่าจะตายแล้วมั้ง ดูดิ ดูดิ ขนาดไม่ติดคลีนะ คือถ้ามันใส่ความสามารถ cri rate 2เท่าเข้ามาใน ไอเนี่ย ใน skill ปั่นของบันน่ะ โหดกว่านี้เยอะ ไม่ได้จะป้ายยาทุกคนนะครับ จริงๆ จริงๆ ไม่ได้เห็น action ขั้น3ของซาริเอลแดงมานานแล้วนะเนี่ย สวยนะ อ่ะ เราจะตีตัวที่ไม่โดนขโมยนะครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วเราเจอเป็น7บาปเกาแดง การ์ดป่ารวมอีกแล้วดีจังเลย เขา ulti 1นะครับ เราจะไม่ใช้พรสวรรค์ใน turn แรก เราจะไปใช้ใน turn ที่2นะครับ เราจะปั่นบันเสร็จแล้วก็ตีป๋า นะฮะ แล้วก็ เล็งป๋าไปที่เกาแล้วกัน หวังว่าจะพังโล่ได้เลยนะ โอเค เข้าแรงอยู่นะ เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเล็งป่าที่ป่าตายไปแล้วเนี่ยทำไมไม่เล็งป่าวะ เนี่ยเมื่อกี้เล็งป่าป่าตายไปแล้วทำไมไม่เล็งป่าวะ โอ้แล้วดัดเบ็ดก็มา ดัดเบ็ดก็มาแต่ว่าเรามีตีหมู่3ใบเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราจะตีป่า2ใบเลยก็ได้ แต่ไม่ดีกว่าป่ามีใบเดียวเราจะใช้ โหดูดิ เขาตีเราไม่เข้าเลยเนี่ยเราจะผ่าลบโล่ไปก่อนเปี้ยง จากนั้นก็ตีจีนอูตีจีนอูแล้วก็ไฟป่า จีนอูจีนอูไฟป่า เท่านี้ไฟป่าก็ถูกลบแล้วเรียบร้อย เฮ้ยเราจะซื้อแฟร์นี่หว่า เดี๋ยวมันเอาซื้อเป็นเงินออกต้องไปซื้อเพชรอีกเพชรยังไม่มีอยู่ เรียบร้อยครับสำหรับทีมถึก ถึกจริงถึกจริงๆสเกลเคาน์เตอร์ไม่เข้าเอ้าก็ใช่สิสเกลตก meta สำหรับป่าแล้วใช่ไหมแต่ก็บางทีก็เข้าบ้างนะโดยรวมถึกมากครับลด damage จริงลด damage ไม่ใช่ตัวเลขหลอกเป็นการลดจริงๆแต่ว่าก็มีบางครั้งที่โดนมันแรงนะครับอย่างเช่น skill ตีเดี่ยวของป่าอันนี้แรงจริงเวลามีไฟแล้วก็มันสร้าง damage เพิ่มเติม 1,000% ของพลังโจมตีตอนเริ่มต่อสู้ด้วยมันก็เลยแรงขึ้นไปใหญ่นะครับอ่ะก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับทีม full มนุษย์นะครับเป็นมนุษย์จริงๆป่าแล้วก็ลืมชื่อ Solo Leveling จินอูจินอูแล้วก็บันนะครับ support มีในตู้เช่นกันเช่นอีตินตัวนี้เป็นต้นนะครับเอาไปลงสนามถ้าไม่มีใช้ซีเกิดได้โดยรวมแล้วเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราพูดได้เต็มปากว่าพึงพอใจกับบันที่เรากดมาจริงๆถึงแม้จะเค็มปีก็ตามสุดทางเลยอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ